ขอบพระคุณโต๊ะนั่งกินข้าวจากป้านุกครับ เป็นไงลูก <laughs> ชอบไหม โอ้ พร้อมกินข้าวยัง ในโต๊ะแล้ว <laughs> ดีใจค่ะเขาดูตั้งแต่เราแกะกล่องแล้วค่ะ แล้วก็ป้านุกนะคะ ส่งอันนี้มาให้ด้วยจิ๊กซอว์ เจ้าขุนก็ลุ้นกับแม่ตาย ว่าแม่ตายจะประกอบได้ไหม นี่เดี๋ยว เอาให้ดู นี่ค่ะ ขอบคุณแม่นุกมากๆเลยครับ เอาไว้ให้เจ้าขุนนั่งเล่น โต๊ะอันนี้ก็ปรับได้ ปรับสูง ปรับสูง ปรับต่ำก็ได้นะลูกเนาะ เหมือนมันดีใจ นะดีใจนะ ทำหน้า โอ้ ขอบคุณป้านุกมากๆนะคะ สำหรับของฝากนะคะ ให้กับน้องเจ้าขุนนะคะสองอย่างมาพร้อมกันเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ